นี่อะไรเนี่ย บ้านมันมาแล้วรีบเข้ารีบหาที่หลบภัย หลบตรงไหนดีวะหลบตรงบ้านดีกว่า พายุหรืออะไรเนี่ย เข้าไม่ได้อ่ะงั้นเข้าตรงนี้ไหม เข้าได้นะฮะ เราจะมา ดูสถานการณ์นะ สกินไอ้ปุ่มทำไมหมวกกับกระเป๋าผมมันไม่หลอดสีมาวะ ไม่ตายนี่ เดี๋ยวมาแบบนี้ผมที่ ตายฟ้าผ่า เนี่ยมีอะไรครับลูกค้าอุ้ย ตายทีนี้ หมวกสีผมมันไม่โหลดมาเลยนะ เพื่อนผมก็มา ฟ้ากระเป๋า กระเป๋าแบบนี้เป็นกระเป๋า สไก่กิน ยำอะไร อืมอร่อย ตีกันเกมนี้เลยฮะ ฟรีของทุกอย่างเลย อุ้ยตาย หลังคาพัง ทำไงดี เราเฟนนะครับนิดนึง ไปที่สูงไม่ได้ฮะโอเค งานนึง โอ้ยพักนี่ออกไปสิ ตายแน่ฮะ ตายแน่ เพื่อซื้อเบคอน M A S อะไรนะ กูงงหมดแล้วได้ของกูหายด้วย โอ้มันรีเซ็ตไหนดีกว่า ไปฮะโอเค ไอ้นี่ทำไมกูเป็นตัวสี่เหลี่ยมโง่ขนาดนี้นี่สีกันมาละ เป็นพนักงานเสิร์ฟเบอร์เกอร์เฉยๆนี่ อ่านภาษาอะไรอ่ะภาษากูอ่านไม่ออก อ๋อแบบมีฟาร์มฮะ ทำไงดีนะ เข้าไปในนี้ก่อนดิฮะ พี่ก็ไม่ได้อ่ะ นี่ยังมีบันไดอยู่ฮะ ปีนขึ้นไป ไม่มีอะไรเลย พออยู่ในบ้านดีกว่า ผู้ชม อ๋อนี่ทางเขาเหรออ๋ออย่างนี้เอง อย่างนี้ได้ แต่เพื่อนเราอะเพื่อนเราเอง แต่เลือดเขาน้อยอะ มันจะเป็นอะไรฮะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเพื่อน เตือนภัยดินเคลื่อนไหว โอ้เฮ้ย เจ๊กูรถด้วย อยู่ข้างนอกใช่ไหมเฮ้ยกูเจ็บ จอห์นซีมิงครับ นะฮะ อยู่ข้างนอกดีละ เฮ้ยกูจะตกกูจะตกเนี่ยเฮ้ยไอ้ไม้โง่ๆอย่าพักแล้วตกดิโอ้พังละฮะสภาพฮะข้างบนพังหมดเลย แป้ง พังหมดละใครมีใครรอดไหมเนี่ย โอ้โห มีคน กินน้ำละวิ่งกันแล้วโลก เหล็กพังหมดเลย ผมแบบไม่รู้ว่าจะรอดชีวิตหรือเปล่าเนี่ยเสื้อผ้าผมที่เป็นบล็อกงูอย่างนี้ นี่เราบล็อก เอ้ยไม่เป็นไรเลยไม่เหล็กมันสั่นเฉยๆฮะคือนี่ไม่เห็นสั่นเลยน้ำยังไม่สั่นเลยอ่ะ แผ่นดินไหว
Cheeseburger.
ขอโทษนะที่ว่าคลิปนี้มีคำหยาบทุกคลิปเลยนะ เลอะ โดนเหล็กครับเวียนไม่เป็นไรฉีกเนื้อของไม่ข้างเพิ่มพลัง5 Robux ในการซื้อ หมดแล้วเย้เราชนะแล้ว แต่ใครไม่เหลือเลย ไม่ใช่กูจะไม่เหลือหรอกไง โอ้โหอีกละ เราขึ้นไปประลองข้างบนกันดีกว่านะ คุณสร้าง เริ่มได้ จะอัปเดตในกี่นาที จะไปปาร์ตี้พาเลอร์เอามึงไปเลยคุณเก็บละ ก็ไปข้างบนดีกว่าฮะปังอะไรวะนั่นน่ะ ผมขึ้นไปในบ้านนั่น นั่นน้ำมันงงเลย น้ำเด็กทะลุฮะเอากระจกนี่เอาน้ำใสมาเลยนะ คนเมื่อกี้เป็นคนจากกระเป๋าผม ไปอับเอ็มในบ้านดีกว่าว้าวของเพียบเนี่ย กินนี่ซาลาเปาเนี่ยเย็นๆเนี่ยกินได้ไหม ไม่ได้เอ็มไม่อยากกินอยู่พอดีเลย สวนสนุกฮะ อยู่ห่างจากไฟ คำเดือนยิงอยู่ห่างจากไฟโอเคกูอยู่ในนี้นะ อยู่นี่นะ ไอ้นั่นมันเข้าเล่นกับผมอีกแล้วเหรอ แฮกเออ เฮ้ย ไฟ ไฟฮะ ไฟจะเผาที่นี่ ต้องอยู่ห่างจากไฟ ออกก่อนฮะ บ้านไม่ค่อยดีแล้วไม่ค่อยดีแล้ว ใช่ฮะใช่ กูจะรอดไหมเนี่ยทีนี้ อุ้ยตายทีนี้ ขอบแบบนี้เลย จะรอดไหมเนี่ย ไฟดับหมดแล้ว อยู่ตรงนี้แบบสุดแบบนี้เลยฮะ เลย ใกล้เลยอะ มันก็ตกแล้วสิ โอ้ มือกินแฮมเบอร์เกอร์เลย ไม่ใช่ เย้ ลิงสอนให้รู้ว่านะครับวิธีหลบ นิรภัยนะครับแบบง่ายๆนะแค่ไปอยู่ตรง ขอบถนนจะไปเลยไม่ปลอดภัยแล้ว จริงๆก็ไม่ฮะมัน ของปลอมอ่ะ เอา มันตายตรงนั้นนะ ซานต้าคริสต์มาส หน้าเกย์หรือเปล่านี่ เฮ็ดสไตล์ ถนนขามไปเลย เอาของกูหาย ไปแล้ว เย็บเป็นรอก่อนดีกว่า เดี๋ยวทุกคนหายไปไหนหมดนี่ ฮัลโหลเอาเฮ้ย รอผมด้วย ผมตาย ช่วยผมด้วย แม่ม จะรอดไหมเนี่ย ลูกโป่งยังไม่ทำอะไรนี่ลูกโป่งนี่ ไม่ทำอะไรเนี่ย ข้างใน ไม่มี เข็มทิศ ใส่มากกว่า กระเป๋า พอเถอะผู้ชมครับ พอละ พอพอเหอะ